สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากินขนมจีนขนมเส้นนะคะ ก็กินในช่วงของตอนกลางวันนะคะ เป็นการกินเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ เมื่อวานนี่เอง เราก็ได้น้ำยาปลาช่อนค่ะ เป็นน้ำยาที่แม่ทำมาฝากนะ เราก็เก็บใส่ตู้ฟรีซไว้ค่ะ จากนั้นเราก็ซื้อขนมจีนมาใหม่ แล้วก็มาละลายความเย็นออกนะคะ แล้วก็เวฟ อร่อยมากทุกคน น้ำยาปลาช่อนมันจะนัวเนาะ เนื้อปลามันจะฟูหอมนะคะ แม่ก็จะทำแบบป่าๆเลยนะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าแซ่บมาก แล้วเราก็ใส่ผักกระถินที่เราแกะไว้นะคะ อร่อยมากนะคะ ลุงมนก็กินเหมือนกันค่ะ แต่ลุงมนกินใส่ชามสองชาม แต่ของป้านะป้ากินใส่ถาดเลย <laughs> เพื่อที่จะให้มันดูอลังการสักหน่อยแบบจานใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วป้าเป็นคนชอบกินพวกก๋วยเตี๋ยว พวกเส้นๆนะคะ ขนมจีน ก๋วยเตี๋ยว ชอบกินอะไรที่มัน อ่า มีน้ำๆหน่อยหนึ่ง เส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีผัก อาหารแบบแซ่บๆ ไม่ชอบอาหารรสชาติหวานจนเกินไปนะคะ เป็นคนกินง่ายๆเหมือนกันนะ จริงๆแล้วเครื่องปรุงเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรหรอกค่ะ อย่างขนมจีนน่ะ ป้าก็จะใส่ผักกระถินลงไปด้วยนะ หรือผักกระเฉดที่แกะไว้ จริงๆแล้วถ้ามีหัวปลีนะคะ หรือผักบุ้งต้มนี่อร่อยมากเลยนะทุกคน น้ำยาป่าเนี่ยอร่อยเด็ดเลยนะ แต่ก่อนนะคะ ป้าเคยเพาะถั่วงอก ซึ่งเอาถั่วเขียวนะคะมาเพาะ มีคลิปด้วยนะคะ ทุกคนไปหาดูได้นะ คลิปเพาะการเพาะถั่วงอกของป้า แต่ครั้งนี้ป้าไม่ได้เพาะนะคะ ป้ากินกับผักกระถินอร่อยเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นยอดกระถินก็อร่อยนะ กินไปกินมาก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะทุกคน แซ่บเวอร์นะคะ บางครั้งก็ใช้มือ แต่ว่าป้าเอาพริกออกนะ เพราะกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าแม่จะใส่กระชายลงไปด้วย หอมมาก เวลาเรากินกระชายนะทุกคนอร่อยจริงๆ และก็เช่นเคยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้กัน ป้าก็จะแบ่งให้กินเลย เพราะว่ามันมีเยอะมากนะคะ หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลกับอีกหนึ่งถ้วยอ่ะ ซึ่งเป็นขนมจีนที่เส้นนิ่มมากนะคะ ป้าซื้อจากน้องที่เขามาขาย แล้วก็จะมีแคบหมูมาด้วยค่ะ แคบหมูนี่ทอดแบบโบราณเลยนะคะ ติดมันใหม่ๆเลย อร่อยมากๆ กินเข้ากันดีค่ะ ถ้าทุกคนได้มาอยู่กับป้านะ ก็จะได้ชิมอาหารแบบบ้านๆ ธรรมดาธรรมดา แต่รสชาติอร่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นทำแบบไม่ได้ปรุงเครื่องอะไรมากมายนะคะ จะปรุงแบบมีเกลือ มีผงชูรสน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย ปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่สามารถอร่อยได้ เพราะว่ามันมีพวกสมุนไพร พวกใบมะกรูด มีตะไคร้ มีหัวข่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีที่ปลูกแบบบ้านๆ มันจะเป็นผักชีพันธุ์ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ค่ะที่หอมมากเหมือนกันนะคะ เวลาใส่ต้มยำทำแกงนะหอมจริงๆนี่แหละค่ะ ป้าก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้กับทุกคนได้ดูนะคะ เผื่อทุกคนอยากหิวตาม กรุบกรุบกรอบกรอบแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปช็อตให้ป้าด้วยเด้อ เยอะมากทุกคนก็เกรงใจนะ แต่ว่าเพื่ออนาคต <laughs> ขอบคุณที่มากดติดตามแล้วก็ Subscribe ให้กันนะคะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ให้มีความสุขแล้วอย่าลืมไปหากินนะ ขนมจีนค่ะ